สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อ มื้อนี้ก็พบกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามแลงๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็แดดก็กำลังอ่อนๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นเวลา 3 โมงปลายแล้วพี่น้อง สาวเข่งสิมาสับหญ้าหนามอยู่คันนาเนาะ มื้อเว็นนี่แดดแฮงพี่น้อง สับน้อยเดียวก็ขึ้นเนาะ เพราะว่าแดดมันแบบมันแฮงเลยนะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว แดดมันก็อ่อนๆ แล้วเนาะพี่น้อง แดดอยู่แต่ก็บ่แฮงเนาะ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิไปสับหญ้าหนามอยู่นาคือเก่านะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อย่างลงไปไฮ่นาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาสับไฮ่ที่มันต่อกับอันสาวกุ้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่อนงัวอยู่นี่แหละเนาะ มื้อนั้นสาวเข่งสับกะยังบ่ได้สุดคันซ้ำพี่น้อง มันฝนอยากตกก็เลยพากันขึ้นมาเนาะ งัวก็เลาะกินอยู่เนาะ ยังแดดอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าแดดอ่อนๆ แล้วเนาะ เอาดูหญ้าหนามนี่ จะเป็นว่าเครือใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย สาวเข่งก็สิสับอยู่ในฮ่มก่อนเนาะพี่น้อง จักหน่อยก็ย่างเมือคือเก่าพี่น้อง 4 โมงสาวเข่งก็ย่างเมือเลยเนาะ เพื่อย่างก็ เพื่อฮอดบ้านก็ 5 โมงเลยพี่น้อง เฮาก็เมือตะเว็นเติบเนาะ งัวสาวเข่งกับน้องชายไปเลี้ยงเนาะ เพิ่นกินหญ้า บ่มีฮอดขาตั้งกล้องเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็บ่ได้ถือมาซ้ำเนาะ เดี๋ยวสิให้น้องชายจับให้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังย่างมาอยู่เนาะ ยังบ่ทันฮอดซ้ำพี่น้อง ชมบรรยากาศไปก่อนเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามไฮ่ยามนาเนาะ ก็ออกไฮ่ออกนาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็เงียบเงียบเนาะ ไผก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ สาวเข่งก็ย่างออกมาซุมื้อซุมื้อพี่น้อง หญ้าหนามก็สับได้มื้อละหน่อยเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิสับเบิดมื้อเบิดเว็นดอก เวลาแบบตอนแลงๆ ว่าซี่แหละเนาะพี่น้อง ก็หาสับเนาะ เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยนะพี่น้อง คันกลางเว็นเฮาก็บ่สับกัน เพราะว่ามันแดดแฮงเนาะ บรรยากาศ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาสับเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวให้น้องชายจับกล้องให้เนาะ เพิ่นมาแต่ขุดจิหล่อได้หลายบ่ เอามาเบิ่งนะจิหล่อค่ะ น้องชายสาวเข่งไปขุดเนาะพี่น้อง อู้ตุ๊ ฟังแต่เสียง แล้วไปแล้วฮะ โอ้ หลายๆ เติบเนาะ มีแต่ตัวใหญ่เนาะ ไปขุดแถวด้านในแพบ่ โอ้ โอเคเนาะพี่น้อง บ่ว่าหลาย เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาสับหญ้าหนามเลยเนาะ <laughs> เลี้ยงงัวแล้วก็ขุดจิหล่อนำเนาะพี่น้อง เว็นนี่เพิ่นก็ขุดเนาะ นี่เพิ่นก็ไปฮอบใหม่เนาะ ฮอบตอนแลงก็ได้พอกินอยู่ดอกพี่น้องนี่ สับไปมื้อละเล็กละน้อยเนาะพี่น้อง เพราะแบบยามดำนาเวลาเฮาย่างเฮาบ่เหยียบนะ บ่ยากหยังเลย หนามประดง หนามก็ได้ หลายที่แท้ มันอันน้อยมันสับยากเนาะ คันว่าเป็นเหง้าใหญ่ๆ มันสับสบายอยู่ นี่เด้หนาม หนามประดง ถิ่มใส่แล้วเนาะ ให้มันตายอย่างนี้ สับอยู่คู่มื้อหากบ่แล้วจักเทื่อ ได้สับมื้อละหน่อย อาศัยสับเอาแต่ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ปวดจิหล่อ เป็นฝุ่นอยู่นะ มาสับกะสับอยู่ฮ่มก่อนเนาะ เฮาบ่ได้สับอยู่แดด ขึ้นมาสับอยู่เทิง บัดดำนาเลยกะหิ้วกล้าพี่น้อง หิ้วกล้าอยู่คันนี้เลยกะเหยียบเลย สับไปมื้อละเล็กละน้อยเนาะ มันเหง้าน้อยแล้วมันหาเหง้ายาก โอ้ ดีเลย ตอนนี้แฮงหลายพี่น้องเอ้ย
นี่หญ้าหนาม
ตอนนี้ เด็ดถิ่มทาง ถ้ามันหลายนี่เฮาก็สิกองไว้นะพี่น้อง ก็เลยจะจูด เอ้า <laughs> โง่มาหาตัวเองเนาะ มันติดอยู่ถุงมือเนาะ ตัวใดเหง้าใหญ่ ใหญ่ บักเทิน ใช้เหง้าอันนี้ ต้นนี้ป้า จะมันหยุ่มแท้ แม่นบ่งัวนำ งัวลงกล้า เฮาก็บ่ได้เอาออกเบิดซุอันดอกพี่น้องเอ้ย พอแบบว่ามันนั่น ไคๆ แหน่หั้นแหละเนาะ มาครั้งนี้ก็
ใหญ่บ่
นาไฮ่ใหญ่ทางนั้นแล้วเบิดเลยพี่น้อง ทางนั้น มานี่เนาะ ยังแต่ต่อไปนี่สองคัน วานนี้ก็บ่ได้สับ วานนี้แก่ฝุ่นตอนแลง ควายหมุดลงดินตัวนี้ ใกล้สิแล้วแล้วเด้อพี่น้อง เฮาก็ออกไปเบิดทุกอันแล้วเนาะ มาค่ะ ทางนี้บ่อยากหลายเนาะ จักหญ้าอีหยังอันนี้ก็เบิ่ง ลืมใส่ถุงมือ จักกกหญ้าหยัง หญ้าคับ หญ้าคา บ่ หญ้าคับ บ่แน่ใจเนาะพี่น้อง ย่านว่าผิด ตอนนี้ก็สุดคันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งกะสิเบิ่งโมงว่ามันจักโมงแล้วเนาะพี่น้อง คันว่าค่ำฮอด 4 โมงสาวเข่งก็สิเมือเนาะ คันยังกะสิหาสับแถวนี้แหละ สาวเข่งก็ได้สับหญ้าสุดคันหนึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็นั่งเซาเมื่อยซะก่อนเนาะ เพราะว่าก็เมื่อยอยู่ได้พี่น้อง เห็นว่าสับไปสิก็ได้เนาะ มันก็อากาศมันอบอ้าวแน่นะพี่น้อง มันก็แดดแดดเนาะ แต่บ่อนสาวเข่งสับมันนี่ก็มันสิมีบ่อนฮ่มเนี่ยเนาะพี่น้อง เพราะว่าทางหลังนี่มันสิเป็นอันฮ่มขามเนาะ ฮ่มขามมันนาสาวกุ้ง หรือว่านาน้องแพแหละพี่น้อง นาสาวเข่ง ต่อไปสาวเข่งก็สิมาอันสับอยู่คันตัวนี้เนาะพี่น้อง คันที่มีงัวนี่แหละเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เซาเมื่อยซะก่อน เมื่อยหลายพี่น้อง เห็ดก็บ่ได้ไปหามื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ได้เห็ดเนาะ เห็ดมันเริ่มบาน เริ่มมันอยากอึดแล้วได้พี่น้องเอ้ย สาวเข่งบ่ได้ไปหาเนาะ มื้อนี้มาก็แบบอยู่ในเถียงเลย บ่ได้ไปไส แล้วก็ย่างมานำทางได้อยู่ประมาณสี่ห้าดอกพี่น้องเอ้ย ย่างมามื้อเช้านี้เนาะ แต่ว่ามีแต่ดอกมันบานแล้วอะนะ น้องชายสาวเข่งไปหาเพิ่นก็ได้ 20 พันพี่น้อง ได้เห็ดบานเนาะ สาวเข่งก็มาสับอยู่คันตัวนี้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ได้สุดคันดอกเนาะ นี่เด้ สาวเข่งก็สิสับฮอดนี่แล้วก็สิเมือแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงครึ่งแล้วเนาะ เมื่อยหลายพี่น้อง สับคันนี่บ่สุดซะเนาะ หญ้านางมันยังหลายหลายบ่ครับผม นี่ เฮาก็สิย่างเมือแล้วแหละพี่น้อง บัดนี้ก็ได้ ขึ้นไปซะเมื่อยเฮิงเติบ สาวเข่งก็สิได้ย่างเมือเนาะ ตะเวน บัดนี้เฮาก็สิได้ย่างขึ้นเมือเถียงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆไปแหน่เด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ